รวมพล Endgame ศึกตัดสินชะตากรรมสุดท้ายของเอลบัฟจุดเริ่มต้นการประกาศสงครามกับอิมอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องของภาคเอลบัฟนั้น ถ้าให้ผมเนี่ยพูดนะครับมันก็น่าจะเป็นช่วงไคลแม็กซ์ที่สุดแล้วของสงครามเอลบัฟนะครับเพราะว่าถ้าใครติดตามวันพีชมาส่วนใหญ่มันก็จะ step ประมาณนี้นะ เริ่มต้นของภาคก็คือจะเป็นการแนะนำว่าเกาะใหม่นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราก็ได้รู้ระบบกลไกต่างๆ แล้วของอาณาจักรเอลบัฟนะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงที่สองช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นช่วงการแนะนำตัวละครนะครับคือเราจะต้องซึมซับได้รู้จักตัวละครต่างๆ และปมต่างๆ ที่อยู่ในเอลบัฟซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็นับได้ว่านะครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับและนี่ก็คือในช่วงที่สาม มันก็คือช่วงสุดท้ายแล้วนั่นแหละครับก็คือการที่เริ่มในการต่อสู้นะครับแบบจริงจังในภาคนี้ และแน่นอนว่าการต่อสู้ครั้งนี้นั้น อาจารย์โอดาก็สับขาหลอกไปสับขาหลอกมานะครับอย่างตอนแรกว่าเจ้าโรสเนี่ยก็ feel นะครับเป็นเจ้าชายโลกินะครับก็ feel เหมือนว่าจะให้ทางด้านโรสนั้นเป็นบอสของภาค แต่หลังจากนั้นก็มีการเปิดตัวเจ้าชายโลกินะครับแล้วก็เปิดตัวมาในฐานะผู้ร้ายนะครับก็คือเปิดมาในฐานะนักโทษของเอลบัฟซึ่งแน่นอนว่ามองตอนนั้นโอ้ยโลกินั้นน่าจะเป็นศัตรูของลูฟี่หรือเปล่า แต่อาจารย์นั้นก็ยังมีการสับขึ้นไปอีกนะครับโดยการเปิดตัวแชมร็อคภาคีอัศวินเทพในฐานะพี่ชายฝาแฝดนะครับของแชงแต่ดูเหมือนว่าตัวนี้จะค่าตัวแพงนะครับให้เราเห็นได้เรารับรู้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ส่งภาคีอัศวินเทพมาแทน ซึ่งในตอนนั้นก็คิดว่าอ่ะภาคเอลบัฟนั้น ตัวบอสนั้นก็ประมาณนี้แหละภาคีอัศวินเทพนะครับก็น่ากลัวแล้ว แต่นะครับมันยิ่งไปกว่านั้น เพราะว่าเป็นการเปิดตัวอิมนะครับที่มาสิงร่างกุนโก เท่ากับว่าตัวบอสภาคเอลบัฟนั้นกลับกลายเป็นอิมนะครับนี่แหละก็คือจะเป็นช่วงไคลแม็กซ์ที่สุดแล้ว เพราะว่าในตอนนี้นะครับพวกของลูฟี่นั้นก็รับรู้แล้วนะครับว่ามีฮาคิราชันที่ทรงพลังของอิมนั้นแผ่ลงมา และน่าสนใจตรงที่ว่าพวกเขานั้นจะรวมตัวในการต่อสู้ เพราะถ้าหากนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ไม่สามารถจัดการนะครับความวุ่นวายได้ที่ดอลลี่กับโลกี้นั้นถูกใช้สัญญาปีศาจในการเป็นนะครับพรรคพวกของอิม เอลบัฟนั้นก็จะล่มสลายลงไปในทันทีนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าชนะอย่างเดียว แต่ต้องรีบชนะด้วย เพราะไม่อย่างนั้นจะเกิดความเสียหายครั้งใหญ่อาจจะมีคนตายไปนะครับจนทำให้เอลบัฟนั้นไม่สามารถคืนสภาพกลับมาเหมือนเดิมได้ เหมือนที่อิมบอกแหละครับว่าพวกเขานั้นต้องการทำลายหัวใจของเอลบัฟก็คือต้องการให้เอลบัฟนั้นพังทลายลงไปนะครับและจะสามารถยึดครองประเทศนี้ได้ ซึ่งจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับและใครนั้นเหมือนจะเป็นตัวเอกและการของภาคนี้ในการต่อสู้นะครับกับอิมแน่นอนนะครับเชื่อว่าจะเป็น สาม คนนะครับที่ปรากฏหน้าตานะครับในช่วงท้ายตอนเลยของมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะทั้ง สาม คนนี้ล้วนแล้วแต่นะครับมีความสำคัญนะครับต่อในเรื่องภาคเอลบัฟมาก ผมต้องเน้นย้ำก่อนว่าไอ้ที่บอกว่า สาม คนนี้คือ สาม คนนะครับที่จะมีบทบาทที่สำคัญและกันก็คือเป็นตัวเอกเลยละของเอลบัฟนะครับเราไม่ได้หมายความว่าเก่งไม่เก่งอะไรนะ มันไม่เกี่ยวนะครับภาคนี้ก็คือบทจะเน้นที่ สาม คนนี้นะครับ feel แบบตัวหลักอะอย่างภาควาโนะตัวหลักฝั่งพระเอกนั้นเนี่ยก็คือลูฟี่โมโมะแล้วก็ยามาโตะคือเป็นตัวหลักนะครับเชิงเนื้อเรื่องซึ่งทั้ง สาม คนลูฟี่โลกิแล้วก็ฮัจรูดินนั้น ล้วนแล้วแต่เป็น สาม คนนะครับที่มีบทบาทที่สำคัญแน่นอนเป็นตัวหลักเลยล่ะของภาคนี้ แล้วก็เป็น สาม คนที่เป็นตัวแปรแน่นอนที่จะ end game ในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับโดยส่วนตัวก็เชื่อว่านะครับการต่อสู้ชัยชนะครั้งนี้ก็คงจะไม่ใช่ชัยชนะนะครับที่เบ็ดเสร็จอะไรนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นความพ่ายแพ้ก็ได้นะครับของฝั่งพวกลูฟี่แต่ก็ไม่ได้ถึงนะครับพ่ายแพ้แบบยับเลยนะครับยับที่ผมหมายถึงเนี่ยเหมือนเช่นนะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอหรือคิดอย่างนี้นะครับอันนั้นน่ะคือความพ่ายแพ้อย่างยับแม่ยับนะครับอันนี้อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่นะครับฝั่งกลุ่มหมวกฟางหรือว่าคนในเอลบัฟนั้นอาจจะเกิดความสูญเสียก็เป็นไปได้นะครับซึ่งมันก็มีโอกาสตรงนี้สูงนั่นแหละด้วยความที่ว่านะครับอ่าเราก็ต้องเข้าใจได้ว่านะครับมันเป็นการเปิดตัวอิมนะครับว่าพลังอิมนั้นแสนน่ากลัวแค่ไหนขนาดมาอยู่ในร่างของกุนโกะต้องให้อิมนั้นโชว์ของพอสมควรเลยนะครับเพราะแน่นอนว่าก็คงไม่มีใครบ้าหรอกครับที่จะคิดว่าอิมที่ปูบทบาทนะครับมาระดับโคตรบอสขนาดนี้จะมาพ่ายแพ้นะครับในศึกเอลบัฟเอลบัฟนั้นมันก็เป็นทางผ่านหนึ่งทางผ่านละกันที่จะเป็นตัวแปรนะครับในสงครามที่จะต่อสู้ในครั้งสุดท้ายแน่นอนแล้วก็สามตัวหลักนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับลูฟี่นั้นเป็นตัวหลักแน่นอนในการต่อสู้นะครับเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะครับก็อย่างที่พูดว่ามันก็คงไม่ใช่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของลูฟี่กับอิมแต่จะเป็นการต่อสู้ที่ลูฟี่จะได้รับรู้นะครับถึงความแตกต่างและการพลังความสามารถของอิมที่มันต่างนะครับจากฝั่งของลูฟี่มากน้อยมากแค่ไหนนะครับเหมือนเป็นการสู้เพื่อประเมินสถานการณ์ว่าในอนาคตนั้นลูฟี่จะต้องพัฒนาตนเองไปในการต่อสู้มากแค่ไหนนะครับซึ่งผมก็เดาว่ามันก็คงจะเป็นการต่อสู้ที่ทำให้ลูฟี่นั้นโคตรของโคตรสิ้นหวังเลยนะครับก็คือมันต้องมีความสิ้นหวังเพื่อเป็นแรงผลักดันนะให้ลูฟี่นั้นพัฒนาตนเองขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งนะครับจริงๆไอ้เรื่องพวกเนี้ยเราก็พูดมาพักๆใหญ่แล้วนะครับเช่นอ่าลูฟี่ก็ต้องต่อสู้เพื่อได้รู้นะครับวิธีในการจัดการนะครับพวกภาคีอัศวินเทพหรือพวกของอิมนะครับวิธีที่จะหาหนทางนะครับที่สามารถโจมตีแล้วก็จัดการเจ้าพวกนี้ที่เป็นอมตะได้นะครับเหมือนที่กาบันสามารถทำได้มันก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่านะครับการที่ต่อสู้จริงประสบการณ์ในการต่อสู้จริงอันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็น point หลักเลยของภาคนี้ในเอลบัฟที่ลูฟี่นั้นนะครับจะได้เรียนรู้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นอนาคตที่ลูฟี่จะได้เจอนะครับกับเหล่าบรรดาลูกน้องของอิมหนนี้ก็เหมือนเป็นการลองฝีมือนะครับและก็คงจะเป็นการพัฒนาฮาคิของลูฟี่ไปอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งนี่คือจุดหลักเลยนะครับที่พัฒนาด้านฝีมือแต่อีกมุมมองหนึ่งนะครับมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มดีกรีและการความเดือดของลูฟี่กับฝั่งรัฐบาลโลกฝั่งอิมนี่แหละคืออาจารย์โอดานั้นก็ต้องผูกปมนะครับให้ตัวเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นมีแรงจูงใจมากยิ่งขึ้นนะครับให้ลูฟี่นั้นอยากจะบุกไปเพื่อถล่มแมริจัวถล่มนะครับพวกของอิมนะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญแล้วก็แอบหวั่นใจเหลือเกินว่าจะมีตัวละครสำคัญในเรื่องที่จะต้องมาตายในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันหรือบางคนจะถูกจับไปนะครับถูกอิมจับไปเนี่ยเพื่อเป็นแรงผลักดันและการให้ลูฟี่นั้นอยากไปจัดการกับอิมนะครับซึ่งผมแอบหวั่นใจตรงไอ้พวกโบรกี้กับดอลลี่นี่แหละเพราะสองคนนี้นะครับถูกจับทำสัญญาปีศาจแล้วนะครับโอกาสที่จะรอดกลับมามันยากมากๆคือเราได้เห็นในกรณีนะครับที่แซทเทิร์นถูกยึดชีวิตก็แอบหวั่นใจนะครับว่าโบรกี้กับดอลลี่นั้นจะโดนในรูปแบบนั้นนะครับซึ่งมันเป็นกรณีนะครับที่พวกเราแฟนวันพีชนั้นก็ไม่อยากให้เป็นแหละเนาะโบกี้กับดอลลี่นะครับที่เรานั้นโคตรของโคตรผูกพันเลยแต่ก็นั่นแหละครับถ้าหากเนื้อเรื่องนั้นอยากจะยกระดับไป ให้เกิดความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับโดยส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็คงจะเป็นสิ่งที่จำเป็นละที่จะเป็นแรงผลักดันของกลุ่มหมวกฟางที่จะทำให้พวกเขานั้นพัฒนาตนเองและยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับเหมือนเหตุการณ์มารินฟอร์ดเลยที่เอสเสียชีวิตไปนะครับหรือนะครับที่พวกเขานั้นเนี่ยถูกจัดการไปก่อนหน้านี้ที่ต้องแยกตัวออกจากกันคือทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เห็นนั้นเนี่ยมันเป็นความสูญเสียนะแต่เป็นความสูญเสียที่ทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเลยมองว่าประเด็นดอลลี่กับโลกี้นั้นน่าจะเป็นแรงผลักดันชั้นดีเลยล่ะของกลุ่มหมวกฟางยังไม่รวมประเด็นของอูซบนะครับที่มีความผูกพันของคนเหล่านี้หรือแม้กระทั่งนะครับฝั่งของโลกินะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวหลักละกันที่เราจะได้เห็นนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับจะเป็นตัวที่ช่วยในการ end game ในการเจอนะครับกับพวกของอิมซึ่งแน่นอนว่าโลกิเนี่ยเขาอยู่ในฐานะนะครับอาชญากรของประเทศเป็นบุคคลที่คนในประเทศนั้นเนี่ยไม่ยอมรับในฐานะเจ้าชายที่เกเรนะครับเจ้าชายที่ไม่ค่อยเอาไหนสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็นะครับถูกคดีอีกนะครับเป็นผู้ที่สังหารพ่อของตนเองอย่างกษัตริย์ฮาราวซึ่งปัจจุบันเราไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่จริงซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญของโลกินะครับที่โลกินั้นจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเขานั้นนะครับจะสามารถดูแลปกครองนะครับอาณาจักรนี้ได้ในอนาคตซึ่งในเรื่องมันก็ปูมาขนาดนี้แล้วนะครับเราคงได้เห็นแล้วแหละครับการพิสูจน์ตนของโลกินะครับให้ประชาชนเอลบาฟนั้นยอมรับและนับถือนะครับแล้วก็ไว้วางใจในตัวของโลกิและเราก็คงจะได้เห็นนะครับพลังความสามารถของโลกิที่แท้จริงนะครับพลังในระดับที่ต้องเรียกว่าระดับตำนานได้นะเพราะว่าแกร่งมากๆมีแต่คนอยากให้โลกินั้นมาเข้าร่วมกับพวกเขานะครับเราคงได้เห็นแหละความสามารถของโลกิที่มันบ้าคลั่งนั้นขนาดไหนนะครับและไอ้นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะช่วยเสริมในตัวของอิมด้วยคิดดูนะครับลูฟี่กับโลกิที่แกร่งขนาดนั้นนะครับและถ้าไปสู้กับอิมเนี่ยแล้วมันสู้ไม่ไหวจริงๆมันก็ยิ่งเป็นการประเมินนะครับตัวหรือคุณค่าของบอสของเรื่องนะครับอย่างอิมให้มันสูงขึ้นไปอีกมันก็มีแต่ win กับ win นะในแฟนคลับวันพีชนะครับที่จะได้เห็นนะครับในช่วงท้ายเนี่ยที่มันดูเป็นอะไรที่สิ้นหวังแต่ลูฟี่นั้นจะต้องชนะให้ได้แล้วก็คนสุดท้ายอย่างฮัตรูดินแน่นอนว่าฮัตรูดินนั้นนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่จะมีบทบาทสำคัญแน่ๆนะในศึกครั้งนี้อย่างแรกฮัตรูดินนั้นนะครับเป็นหนึ่งในกองเรือทั้งเจ็ดนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเขานั้นจะมีบทบาทที่สำคัญและจะเป็นตัวเชื่อมที่ดีมากๆเลยนะครับที่จะให้คนของเอลบาฟนั้นมาสนับสนุนในตัวของลูฟี่นึกสภาพถ้าหากลูฟี่นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ช่วยแล้วกันนะครับในการกอบกู้อาณาจักรเอลบาฟได้เท่ากับว่าลูฟี่นั้นก็จะได้ฐานเสียงมาและคนในเอลบาฟนั้นนะครับก็จะร่วมกับลูฟี่ในการต่อสู้ในศึกสุดท้ายและผมก็หวั่นว่าเด็กๆเนี่ยไอ้พวกเด็กๆเนี่ยอาจจะถูกจับตัวไปหรือเปล่ามันก็เป็นชนวนที่สำคัญที่ทำให้คนในเอลบาฟนั้นช่วยลูฟี่ในการต่อสู้ในสงครามสุดท้ายแล้วก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับฮัตรูดินแล้วก็โลกิด้วยนะครับด้วยความเป็นพี่น้องกันเนี่ยสายสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับบางทีแล้วพี่น้องอาจจะดีกันและทำให้ในอนาคตนั้นก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงกันด้วยนะครับซึ่งคาดหวังนะฮัตรูดินนั้นเนี่ยในฐานะกองเรือของกลุ่มหมวกฟางที่เราอาจจะดูว่าเฮ้ยมันดูแบบบทไม่ค่อยดีนะหมายความว่าความแข็งแกร่งเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้ยเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นแต่อย่าลืมว่าก็เป็นคนยักษ์เป็นเอลบาฟเป็นหนึ่งในเจ้าชายแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆฮัตรูดินนั้นจะต้องมีความสามารถในระดับที่ไม่ธรรมดาในฐานะกองเรือของกลุ่มหมวกฟางเลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับในทุกแง่มุมความสามารถของฮัตรูดินอะไรต่างๆมากมายแบบจัดเต็มในศึกครั้งนี้จึงนับได้ว่าสามคนนี้จะเป็นสามตัวหลักเลยนะครับที่จะต่อสู้เพื่อทำการ endgame ในการต่อสู้ครั้งนี้ส่วนถามว่านะครับจะเกิดความเสียหายมากน้อยมากแค่ไหนนะครับเอลบาฟนั้นเนี่ยจะถึงขั้นนะครับล่มสลายไปเลยหรือไม่ หรือนะครับเกิดการตายการสูญเสียอะไรที่มันมากน้อยยังไง อันนี้เราไม่รู้นะครับแต่แน่นอนว่ามันก็คงเกิดการสูญเสียนั่นแหละ อยู่ที่ว่านะครับจะอยู่ในระดับที่สามารถรับได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับและทุกคนเขียนกันบ้างครับคิดว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับหรือว่าฮัจรูดินโลกินั้นร่วมมือกันเนี่ยพวกเขานั้นจะสามารถต่อกรนะครับกับฝั่งของอิมได้หรือเปล่านะครับย้ำนะอันนี้เราพูดแค่ตัวหลักนะผมไม่ได้พูดถึงนะครับพวกซันจิพวกโซโลหรือใดทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่ว่าพวกนี้จะไม่มีบทบาทมีแน่นอน แต่วันนี้เราเน้นนะครับสามตัวหลักและการของภาคนี้นะครับที่เรานั้นจะได้เห็นความสามารถของพวกเขาทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมมาคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ